ครับก็มารับชม กันอีก คลิปหนึ่งเพราะว่า นี่ก็บรรยากาศเย็นลง ลุงรวยก็จะพาไปรับชม สวนข้าวโพดสวนไร่สวนนา ตอนเย็นๆบรรยากาศดีๆ เดี๋ยววันหน้าลุงรวยจะพาไปเที่ยวรับชมสวนมะขามหวาน วันนี้ รับชมกันท้องไร่ท้องนาไปก่อน เพราะว่าอากาศมันดี อากาศเย็นดี ดูป่าข้าวโพดเขาก็เขียวขจี ดูนู่นไปนู่นก็เป็นท้องนา ป่าข้าวโพด สวยงามมากๆอากาศตอนเย็นๆ ลุงรวยพาไปเที่ยว นู่นบนสันเขานู่น มันมีที่ ไอ จุดชมวิว บนสันเขา เดี๋ยววันหน้าลุงรวย จะพาไปเที่ยวบนสันเขา ตาดหมอก ที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งแห่งของเพชรบูรณ์ เป็นจุดชมวิว นู่นอยู่บนสันเขา อยู่บนสันเขา จุดชมวิวจะมองมาเห็น เมืองเพชรบูรณ์ มองเห็นทั่วๆไป มอง ดูเห็นทั่วๆไปในจังหวัดเพชรบูรณ์ อยู่บนสันเขานู่น เดี๋ยวคลิปหน้าลุงรวยจะพาไปเที่ยว วันนี้ <coughs> ขออภัยขอโทษขออภัย ลุงรวยคอแห้ง <laughs> อ้าว รวยคอแห้ง นู่น แล้วก็ <coughs> ไอ้เขื่อนเสลียงลับ เขื่อนเสลียงลับก็สวย ดูสวยดี วันหน้าลุงรวยจะพาไปเที่ยว วันนี้ดูท้องไร่ท้องนาไปก่อน ตอนอากาศตอนเย็นๆ ลุงรวยก็จะพามาชมวิวกัน ตามบ้านนอก บ้านนาของเรา ดูท้องนา ท้องไร่ท้องนา สวนข้าวโพด สวนข้าวนาปังเขา เสียงนกเขาร้องเจียวเจียวระงมเลย ไปดูสวนข้าวโพดเขาสิ งามไหม โอ้โห ข้าวโพดก็งามเขียวขจี ชอุ่มเลย บรรยากาศบ้านนอก อากาศดี อากาศดีมากๆ เฉพาะตอนเย็นๆ ตอนเช้าๆ ชาวไร่ชาวนาก็ชื่นใจ เห็นผลผลิตงอกงาม เขียวชอุ่ม สะท้อนแสงหน่อย ลุงรวยก็ขอโทษขออภัย วันนี้พามาเที่ยวท้องไร่ท้องนากัน ชมความงามของป่าข้าวโพด ชมความงามของวิวทิวทัศน์บ้านนอก ลุงรวยก็พยายามจะเก็บภาพสวยๆ ให้พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกัน นู่นมองไปไกลๆ นั่นก็เป็นป่าธรรมชาติเขียวชอุ่ม สะท้อนแสงบ้าง ตอนเย็นๆ ลุงรวยก็จะพาเก็บภาพสวยๆ ให้พี่ๆ น้องๆ ได้รับชมกัน อากาศก็ร้อน ตอนเที่ยงอากาศร้อน ตอนเย็นๆ อากาศก็ดี อากาศบ้านนอก มีลมพัดจากต้นมะพร้าว จากท้องไร่ท้องนา ต้นมะม่วง อื้อหือ มะม่วงต้นนี้ดก ลูกดก ลูกใหญ่ ดูครับ ดูครับ อยู่ริมทุ่งนา มะม่วง ต้นมะม่วงอยู่ริมทุ่งนา รถเข้ามา จะเป็นทุ่งนา ติดกับป่าข้าวโพด ลมพัด อากาศดี ดูจากต้นมะพร้าว ลมโชย มะม่วงต้นนี้ก็ดก ลูกก็ใหญ่ ครับ ลุงรวยก็ได้พามาไกล เป็นเวลาที่จะ ลุงรวยจะต้องขอกราบสวัสดีไว้เพียงเท่านี้ ครับ สวัสดีครับ